Many nights we prayed with no proof anyone could hear in our hearts a hopeful song we barely understood Now we are not afraid although we know there's much to Before we we knew we could. Ooh, oh, oh. There can be miracles. Just with me. ยุคโลกกาพิวัต์ที่วันนี้ครูไทยต้องเรียนรู้และรู้เท่าทันเทคโนโลยี็กทุกว,วันนี้นะครับเขาใกล้ชิดเทคโนโลยีมากขึ้นได้ใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันเขาเป็นอย่างมากขึ้นด้วยครับครูไทยในวันนี้ต้องเลือกเทคโนโลยีต้องรู้จักเทคโนโลยีต้องใช้เทคโนโลยี Microsoft Partner s in Learning เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาไทยในการที่จะพัฒนาบุคลากรครู และการนําซ่องแฝดของซอฟต์ไปใช้ในการเรียนการสอนไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อเด็กทุกคนครับเด็กๆก็คงจะดีใจที่คุณครูได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการเรียนการสอนครับเพื่อนักเรียนของเราที่จะใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันและมีทักษะสันดับสมรรถที่21นได้ครับ